ขนาดแมงมุมยังมีใยแล้วเมื่อไหร่น้องจะมีใจให้พี่บ้างล่ะครับ อื่นเขาไปไหนกันเป็นคู่ แต่ส่วนพี่ไปคนเดียวตลอด พี่ต้องไปกดใจให้น้องอีกกี่โพสต์ ถึงพี่จะได้เป็นคนโปรดของน้อง ถ้าเหนื่อยอ่ะ ให้หยุดพัก แต่ถ้าอยากรักอ่ะ ให้หยุดที่พี่ รักนะครับ ทะเลที่มีคลื่นก็ยังไม่สดชื่นเท่ามีพี่ อย่ามองหน้าพี่นานนะน้อง เดี๋ยวจะเป็นเจ้าของพี่ไม่รู้ตัว บางครั้งพี่ก็ปากดี แต่บางทีพี่ก็ปากหวานนะคะ อย่ามาเรียกพี่ว่าที่รัก ถ้าเกิดยังไม่เคยมาพักที่ห้องพี่ ฮัลโหลตัวเอง ทำอะไรอยู่ เขาหิวข้าวอ่ะ มารับเขาหน่อยแล้ว เขาหิวข้าว เขาบอกว่าอาชีพนั้นต้องคู่กับอาชีพนี้ อาชีพนี้ต้องคู่กับอาชีพนั้น และอาชีพไหนจะคู่กับแม่ค้าออนไลน์บ้างครับ ทุกคนคือแบบพี่อะอยากจะไลฟ์สดใน TikTok บ้างใช่ป่ะ อยากคุยกับพวกเราทุกคนบ้างอะอืม แต่ผู้ติดตามพี่อะมันน้อย <laughs> ทำไงดีอะอยากคุยกับพวกเราทุกคนเลย กินก๋วยเตี๋ยวต้องเลือกเส้น แต่ถ้าเกิดอยากได้แฟนขี้เล่นต้องเลือกพี่ ฝนตกรถติดแล้วขับรถไปทำงานคนเดียวทุกวันเลย เมื่อไหร่จะมีคนแบบมาขับรถให้นั่งบ้าง ถึงหน้าพี่อ่ะอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ความใส่ใจอ่ะพี่ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ถ้าชอบเขาก็ไปหาเขา แต่ถ้าเกิดชอบพี่อย่าไปไหนนะครับ ชาเขียวค่ะ ที่รักกินชาเขียวไหม เอาลืมไปไม่มีแฟน <laughs> เบื่อแล้วอะนามสกุลเนี้ย ใช้นามสกุลน้องบ้างได้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นคนเศร้าแต่เป็นคนโสด